นี่เฮามาเบิ่งเนาะมือปราบเนาะล่าหนูเพิ่นว่า หนูหยัง หนูหยังลุงถึง หนูจีดว่ะ ตัวจักโลนี่จะได้นี่
ตัวละโลนะ
โอ้ตัวละโลน้อยแท้ หนูจีดเฮือนข้อยตัว 8-9 โลพุ่น
เนาะ อันนี้อันอ่อยมัน
อันนี้ไม่ยังอันนี้
อันเครื่องอ่อยมัน
อันนี้เขาเอิ้นว่าฮัมว่ะอันนี้ บ่
อ่อยเอา
แต่ว่าอันอ้อยนี่เขาเอิ้นว่าฮัมว่ะ โอ้เขาเอาข้าวเปลือกที่อ้อย เขาว่าเจ้าเซียนปราบหนูสิเนาะ
แม่นละแม่นละ
โอ้
เมืองนาสายทองเนาะ
เมืองนาไชทองมันบ่ เขาว่าเมื่อเจ้าได้ตัว18 โลสิวะ เจอหางต่อนะคือสิคักเนาะ หนูนี่โลนึงเท่าไหร่หนูนี่
คน25,000
โอ้25ว่ะ เมื่อโล10ขีดว่ะ อันนี้อันเขาว่าอ้อยหนูจีดเนาะ เพิ่นว่าอ้อยหนูจีดเพิ่นว่า ตัวหนึ่ง 8-9 ล้านเพิ่นว่าเพิ่นไปขาย อันนี้มัน บอนมันอยู่เนาะอยู่จักซี่เนาะเพิ่นว่า เอาอ้ายนี่จะมายังอ้ายนี่
ก็ยังมาตัดหญ้าก็ยังว่า
โอ้ ตัดให้ยังหญ้า
เอ้าหญ้านี่หญ้าเขา
ตัดให้งัวติ
บ่ ตัดลิ้นซื่อๆล่ะบ่มีเวียกเฮ็ดเด้
โอ้ เบอร์ละลุงถึง